ลุงฮักคุ้นเคยกับคุกมาก เพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแหกคุก คุกสำหรับเขาก็เหมือนโรงแรมเท่านั้น เขามักจะเข้าไปพักผ่อน สองสาม วัน เมื่อเบื่อก็จะหนีออกมาภายในไม่กี่นาที นอกจากนี้ลุงฮักเฮนรี่ยังมีความสามารถในการล้วงกระเป๋า แค่สัมผัสเบาๆก็ขโมยของได้แล้ว แต่ลุงฮักก็มีหลักการของตัวเอง เป้าหมายของเขาคือคนรวยมากๆเท่านั้น วันนี้เฮนรี่เข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่ง เขาเห็นชายหนุ่มรวยคนหนึ่งเป็นเป้าหมายอย่างรวดเร็ว เฮนรี่ทักว่านาฬิกาของคุณสวยมาก ทองคำผสมแพลทินัมพร้อมเพชร ยี่สิบสาม กะรัต มีจำกัดทั่วโลกเพียงสองเรือนเท่านั้น ราคาอย่างน้อย ห้า ล้านดอลลาร์ พูดจบเฮนรี่ก็แกล้งทำไวน์หกใส่เศรษฐี จากนั้นก็แสร้งขอโทษและช่วยเช็ดเสื้อให้ เมื่อเฮนรี่จากไปเขาก็ได้คีย์ ต่อมาเฮนรี่รีบไปที่ห้องของเศรษฐี ถ้าจะขโมยก็ต้องเอาให้คุ้ม เฮนรี่เห็นกล่องนาฬิกาบนโต๊ะอย่างรวดเร็ว ไม่รอช้ารีบคว้ากล่องแล้วหนีไป เศรษฐีกลับมาพบว่ากล่องนาฬิกาหายไป สั่งให้บอดี้การ์ดไล่ตามทันที แต่ก่อนที่บอดี้การ์ดจะตามทัน เฮนรี่ก็เข้าลิฟต์หนีไปแล้ว ไม่คาดคิดว่าพอออกมาที่ล็อบบี้จะมีรถหรูรออยู่ น่าประหลาดใจที่คนในรถคือเศรษฐีคนนั้น เฮนรี่ถูกบังคับขึ้นรถถึงรู้ว่าติดกับ ที่แท้เศรษฐีคนนั้น เป็นเจ้าชายจากประเทศในตะวันออกกลาง เห็นว่าเฮนรี่มีความสามารถ เขาจึงต้องการชวนเข้าร่วมทีม เจ้าชายขับรถพาลุงแฮกหนีจากการไล่ล่าของตำรวจ เพราะเฮนรี่หนีคุกเป็นประจำ การหนีตำรวจจึงเป็นเรื่องปกติ เจ้าชายเร่งความเร็วสลัดตำรวจได้อย่างง่ายดาย ทั้งสองคนมาถึงสนามบิน ที่เพื่อนร่วมทีมสามคนของคนรวยรออยู่ ที่นี่ก่อนแล้ว เฮนรี่จำเป็นต้องขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของเจ้าชาย ไม่งั้นจะถูกตำรวจข้างล่างจับ พอขึ้นเครื่องบิน เฮนรี่ถึงรู้ว่าทั้งหมดเป็นกับดักของเจ้าชาย เจ้าชายตั้งใจใส่นาฬิกาปรากฏตัวต่อหน้าเฮนรี่ และตั้งใจให้เฮนรี่ขโมยคีย์การ์ด บังคับให้เขาขโมยกล่องนาฬิกา แล้วใช้รถซูเปอร์คาร์เฮนรี่หนีจากตำรวจ ตอนนี้เจ้าชายเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับทั้งสี่คน พวกเขาขโมยจากคนรวยแจกจ่ายให้คนจน สมาชิกแต่ละคนมีความสามารถพิเศษ พร ชายผิวดำเป็นโจรมือฉมัง มักจะเล็งเป้าไปที่ตู้นิรภัย ฝากของในธนาคาร พรก็ฝากของในตู้นิรภัยเช่นกัน แต่สิ่งที่เขาฝากคืออุปกรณ์ไขกุญแจอเนกประสงค์ รอให้พนักงานพาเข้าห้องนิรภัยเพื่อเอาของ พรจะใช้อุปกรณ์ไขตู้นิรภัยทั้งหมดที่เก็บของพวกมาเฟีย ฝากไว้ ข้างในมีเงินและของมีค่าจำนวนมาก ทั้งหมดถูกพรขโมยไป แล้วปิดตู้นิรภัยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อพวกมาเฟีย พบว่าตู้นิรภัยของพวกเขาว่างเปล่า ทุกคนก็โทษผู้จัดการธนาคาร แล้วเอาเงินไปแจกจ่ายให้ประชาชน คนยากจน บางครั้งก็ได้รับเงินจำนวนมาก สมาชิกคนที่สอง อาหาวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดและการทำลายระเบิด สมาชิกคนที่สามไดอาน่าเป็นนักสู้ที่เก่งมาก คนเดียวก็สามารถเอาชนะคนตัว ครั้งนี้กลุ่มต้องการจับเหยื่อรายใหญ่ ทองคำมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ถูกเก็บไว้ในเรือนจำ ผู้คุมเรือนจำลาวไปเป็นคนชั่วร้าย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาได้ร่วมมือกับองค์กรลักลอบค้าของเถื่อน รวมถึงองค์กรมาเฟียเพื่อฟอกเงิน ทรัพย์สินผิดกฎหมายถูกเก็บไว้ในเรือนจำของเขา แผนของแก๊งคือบุกเข้าเรือนจำและขโมยทองแต่พวกเขาไม่เคยเข้าคุกมาก่อน ดังนั้นพวกเขาจึงว่าจ้างเท่าเหอ พวกคุณต้องการให้ฉันบุกเข้าเรือนจำที่มีคนถือปืนนับร้อยล้อมรอบเพื่อขโมยทองงั้นเหรอ เท่าเหอปฏิเสธทันทีโดยไม่ต้องคิดนาน กลุ่มอันธพาลไม่ได้บังคับและปล่อยให้เฮนรี่จากไป เพราะที่นี่คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ร่ำรวย ลุงแฮกก็รีบตรงไปที่โรงแรมห้าดาว ไม่นานก็พบเป้าหมายเป็นชายร่ำรวยคนหนึ่ง เหมือนเคยเฮนรี่เริ่มทักทายพูดคุย ผมรู้ว่าทั่วโลกมีแค่สี่เวอร์ชันเท่านั้น ราคาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ พูดจบเฮนรี่ก็แกล้งก้มเก็บกระเป๋าสตางค์ใต้พื้น เห็นเศรษฐีแสดงท่าทีไม่อยากคุยด้วย แต่เฮนรี่ก็ได้กระเป๋าสตางค์ของเขามาแล้ว ตอนจะเดินจากไปบังเอิญชนกับสาวคนหนึ่ง แค่เพียงเท่านั้น กระเป๋าที่เพิ่งขโมยมาก็กลายเป็นสีชมพู นี่คือฝีมือระดับเซียนปัทเซียนจริงๆ สาวสวยคืนกระเป๋าให้เศรษฐี เฮนรี่หันกลับมาอยากพบสาวสวยคนนี้สักหน่อย เห็นทั้งสองคุยกันดูเครียด เศรษฐีรีบอยากเป็นฮีโร่ ช่วยสาวงามผมเตือนนะนี่แฟนผมนะ ถ้าคุณรู้จักที่ต่ำที่สูงรีบไปให้พ้นออกงั้นเหรอ งั้นคุณต้องเรียกผมว่าพ่อนะ เพราะเธอคือลูกสาวผม เศรษฐีได้ยินก็วิ่งหนี ที่แท้สาวสวยคนนี้ก็คือลูกสาวของเฮนรี่ วิชาล้วงกระเป๋าก็เรียนมาจากพ่อของเธอ วันรุ่งขึ้นลุงแฮกกลับมาที่ทีม ผมจะเข้าร่วมถ้าได้เป็นผู้นำ และผมต้องได้ทองครึ่งหนึ่ง ทุกคนยอมให้เฮนรี่เป็นผู้นำ แต่ทองที่ขโมยมาได้พวกเขาจะแบ่งให้คนจน เมื่อได้ยินว่าไม่มีเงินคุณฮาก็ไม่ทำอีกต่อไป แต่เมื่อออกไปข้างนอกก็เจอลูกสาวของตัวเอง น่าแปลกใจที่เรื่องนี้เป็นแผนของลูกสาวทั้งหมด ปรากฏว่าหญิงสาวรู้ว่าเรือนจำของไว้สนับสนุนผู้ก่อการร้าย ดังนั้นทั้งกลุ่มต้องการลงมือทันที คุณฮาเห็นแบบนั้นจึงจำใจยอมรับ เขาต้องปกป้องลูกสาวของเขาอย่างเต็มที่ ต่อมาทั้งกลุ่มเริ่มวางแผนขโมย อันดับแรกต้องระบุตำแหน่งของทองคำ คุณฮาพบรถขนส่งเสื้อผ้าที่น่าสงสัย ในเรือนจำมีห้องซักรีด ทำไมพวกเขาต้องขนเสื้อผ้าออกไปซักข้างนอก ถ้าเป็นแบบนั้นก็มีความเป็นไปได้เดียว ห้องซักรีดในเรือนจำคือคลังทองคำหลัก ตอนนี้เราสามารถลงมือได้แล้ว วันรุ่งขึ้นทั้งกลุ่มปลอมตัวเป็นชาวอาหรับเข้าโรงแรม สังเกตพบว่าซาลอนกำลังส่งกระเป๋าทองคำให้ไอ้หนวดดก ทั้งกลุ่มต้องการปล้นกระเป๋าใบนี้ เมื่อไอ้หนวดดกถือกระเป๋าออกมาที่ประตู คุณฮาใส่ชุดตะวันออกกลางมาชนกับมัน พอกลับถึงรถกระเป๋าทองคำก็ถูกสับเปลี่ยนแล้ว รอจนไอ้หนวดดกเอากระเป๋าไปให้บอสใหญ่ เจ้านายโกรธมากเพราะข้างในมีแต่หนังสือ บอสใหญ่โมโหโทรหาผู้คุมเรือนจำ พรุ่งนี้เขาจะมาขนคลังทองคำออกทั้งหมด ข่าวนี้ไม่ดีเลยสำหรับทีมคนเลว เพราะพวกเขาต้องขโมยทองคำหลายตัน ให้หมดภายในวันนี้ เวลาในคุกนั้นเร่งรีบมาก อันดับแรกเขาปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เขาเข้าไปในคุกเพื่อตรวจสอบอุปกรณ์ในครัว จากนั้นข่มขู่ผู้รับผิดชอบว่าเตาอบมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ต้องเปลี่ยนทันที มิฉะนั้นจะระเบิดและก่อความเสียหายร้ายแรง ผู้จัดการความปลอดภัยตกใจกลัว รีบโทรสั่งซื้อเตาอบใหม่สองเครื่องทันที ต่อจากนั้นไดอาน่าเข้าหาและเกี้ยวคนขับรถขนส่งเตาอบ สุดท้ายเขาถูกมัดไว้ในห้องน้ำ ไดอาน่าได้กุญแจรถบรรทุกมาอย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกัน ลุงฮักและอาหาวปลอมตัวเป็นคนงานขนส่งสำเร็จในการแทรกซึมเข้าคุก ระหว่างทางลุงเห็นรูปปั้นดินเผาในครัว เขารีบทำลายชิ้นส่วนหนึ่งของรูปแกะสลักนี้ เพราะมันจะเป็นกุญแจสำคัญในการหนีออกจากที่นี่ ต่อมาการแสดงที่น่าตื่นเต้นก็เริ่มขึ้น ที่โรงอาหารของเรือนจำ ลุงฮักและอาหาวแอบปะปนเข้าไป เติมน้ำยาฟอกขาวลงในอาหาร นักโทษหลายร้อยคนไม่รู้เรื่องก็กินตามปกติ ไม่นานนักโทษทั้งหมดก็อาเจียนและท้องเสีย ทั่วทั้งคุกมีคนไม่ต่ำกว่าพันคน ห้องน้ำในคุกเกิดการแย่งชิงกัน ห้องพยาบาลวุ่นวายราวกับตลาด เรือนจำกลายเป็นความโกลาหลอย่างที่สุดไม่มีทางเลือกอื่นเรือนจำต้องย้ายนักโทษไปรักษาที่โรงพยาบาลภายนอกลูกสาวของลุงฮักจอดรถหน้าเรือนจำ แกล้งทำเป็นรถเสียแต่จริงๆแล้วมีระเบิดซ่อนอยู่ข้างใต้เพราะนักโทษย้ายออกไปหมดจึงค่อนข้างเงียบลุงฮักและอาเฮาเข้าห้องน้ำที่ว่างได้อย่างราบรื่นจากที่นี่เฮนรี่มองหาตำแหน่งห้องซักผ้าโดยตรงจากพื้นพวกเขายกกระเบื้องขึ้นและเริ่มเจาะลงไปไม่คาดคิดว่าจะตรงกับห้องเก็บทองพอดีข้างล่างมีทองหลายตันของหัวหน้าแก๊งไม่ผิดเลยพบตำแหน่งที่ถูกต้องอาเฮาเอาถังแก๊สเหลวเทลงไปในรูเล็กๆวางแผนใช้แรงดันแก๊สทำลายตู้นิรภัยแต่เสียงระเบิดจะดังมากต้องถูกจับได้แน่ๆโชคดีที่พวกเขาเตรียมพร้อมแล้วข้างนอกรถที่มีระเบิดหน้าเรือนจำก็พร้อมแล้วเสียงระเบิดดังสนั่นพร้อมกับห้องเก็บทองระเบิดทุกอย่างสำเร็จอย่างสมบูรณ์เสียงระเบิดข้างนอกดึงดูดความสนใจของทุกคนซาลอนและลูกน้องออกไปตรวจสอบลุงฮักและอาเฮาเข้าห้องเก็บทองได้โดยไม่มีอุปสรรคใดๆแต่อาเฮาเห็นกล้องที่มุมห้อง เขาจึงถ่ายภาพห้องเก็บทองอย่างระมัดระวังจากนั้นติดตั้งภาพเข้าไปในกล้องการเฝ้าระวังด้านนี้ซาลอนไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อตรวจสอบเห็นว่าห้องเก็บทองยังปกติดีแต่ไม่รู้ว่านั่นเป็นเพียงภาพในช่วงเวลานั้นลุงฮักและอาเหาได้ขนทองออกไปหมดแล้วอย่างไรก็ตามซาลอนระมัดระวังมากเขาสั่งให้ลูกน้องขยายภาพห้องเก็บทองคราวนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกเปิดเผยซาลอนนำลูกน้องไปตรวจสอบทันทีเมื่อเปิดห้องเก็บทองทุกอย่างว่างเปล่า ไปโกรธมากและรีบค้นหาทั่วคุกตอนนั้นลุงฮักปลอมตัวเป็นหมอเข็นเตียงผ่านไปซาลอนเก็บอิฐที่ลุงฮักทำตกไว้ได้ เขาเดาว่าพวกโจรซ่อนทองไว้ในรถเข็นทันทีทันใดสั่งคนไล่ตามรถเข็นคนไข้ทุกคันพร้อมสั่งลูกน้องค้นหารถพยาบาลทุกคันกลุ่มคนรีบหยุดรถพยาบาลทุกคันอย่างรวดเร็วพวกเขาตรวจสอบรถทีละคันเตียงคนไข้แต่ไม่พบทองเลย ซาลอนสงสัยมากตอนนี้เขาเห็นพนักงานทำความสะอาดสองคนดูน่าสงสัยเขาเดินเข้าไปถามว่าใครส่งพวกเขามาทั้งสองคนตอบว่านายของพวกเรานายของพวกคุณอยู่ไหนเขาดูเหมือนกำลังเคลื่อนย้ายของหนักบางอย่างและรถที่เพิ่งผ่านไปเป็นของเขาซาลอนเข้าใจว่าทองคำถูกซ่อนอยู่ในรถห้องน้ำทันทีเขาสั่งลูกน้องทั้งหมดให้ไล่ตาม เจ้าชายขับรถด้วยความเร็วสูงผ่านทะเลทรายแต่ซาลอนก็เร่งความเร็วไล่ตามอย่างรวดเร็ว ไล่ทันรถบรรทุกทองของเจ้าชายกลุ่มคนเริ่มการไล่ล่าอันเร่งด่วนในทะเลทรายเขายังส่งรถมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทรายตามไปอีกมากมายรถของเจ้าชายบรรทุกทองจึงดูเหมือนวิ่งช้าจึงมักถูกกลุ่มคนประชิดตุเห็นอันตรายเจ้าชายกดไนโตรเจนให้รถพุ่งขึ้นขณะเดียวกันชายผิวดำก็จุดระเบิดทำลายรถที่ไล่ตามอีกครั้งเหลือเพียงรถเรนโรเวอร์ของซาลอนที่ยังอยู่ จนกระทั่งขับมาถึงชายแดนเจ้าชายจึงหยุดหลังจากนั้นซาลอนก็ไล่ตามมาถึงแต่แก๊งโจรกลับไม่ตกใจเลย เพราะในรถไม่มีทองเลยสักนิดนี่เป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำ แล้วทองไปไหนแล้วจำรูปปั้นที่ลุงเฮนรี่ทุบแตกได้ไหมในคุกเฮนรี่ใช้รูปปั้นนั้นทำเป็นแม่พิมพ์จากนั้นวางทองในอ่างหินใหญ่ใส่เข้าเตาหลอมเทน้ำทองลงในแม่พิมพ์รูปปั้นทองถูกสร้างขึ้นแล้วทาสีทับสุดท้ายลุงเฮนรี่ปลอมตัวเป็นช่างซ่อมบำรุงอ้างว่ารูปปั้นเสียต้องลากไปซ่อมผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างราบรื่นสำเร็จในการนำทองออกจากคุกด้วยรถอีกคันซาลอนโกรธจัดหลังรู้ความจริงชักปืนออกมาแต่ที่นี่เป็นดินแดนของเจ้าชายกองทัพของเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างง่ายดายซาลอนถูกหัวหน้าใหญ่พาขึ้นรถไปในเวลาต่อมาทุกคนคงเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันรุ่งขึ้นข่าวรายงานเหตุอาหารเป็นพิษในเรือนจำ แต่ไม่ได้พูดถึงทองคำหนักหนึ่งตันที่ถูกขโมย ไม่นานหลังจากนั้นกลุ่มเปิดรถบรรทุก ข้างในมีรูปปั้นปลอม ลูกสาวของเฮนรี่ทุบมันแตกพบว่าเป็นแค่รูปปั้นเปล่า ทุกคนคิดว่าเฮนรี่ขโมยมันไปคนเดียว ไม่คิดว่าแผนทั้งหมดจะพ่ายแพ้ให้คนแก่ ในตอนนั้นเองประตูข้างๆก็เปิดออก เฮนรี่ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับรูปปั้นทองคำหนักกว่าหนึ่งตัน เขารักลูกสาวมากกว่าทองคำหนึ่งตัน ไม่นานหลังจากนั้น มูลนิธิช่วยเหลือเด็กได้รับเงินบริจาคจำนวนมาก กลุ่มโจรก็ออกตามหาเหยื่อรายต่อไป หนังจบแค่นี้ ฝากแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะบ๊ายบาย